Carefully, you know, carefully. ง่ายเงิบเด้เตาทำดีๆเด้
ไปได้
ค่อยๆ
เบาๆหน่อยพี่
Easy, easy, easy. ตอนนี้นะครับ น้ำกำลังท่วมหนทางแล้วนะครับท่าน พายุอะไรนะ อะไรซินซินน่ะ ซินอะไรนะ
ไม่รู้
ยัง
September
ยา September ขณะนี้ท้องฟ้ามืดอึมครึมนะครับท่าน
คงมีเอาเก็บเมียมันมาสามกินมัน โอ้จะเอาบวบเรียนด้วยหนูจะเอาบวบอันนี้เดี๋ยวนี้
เก็บบวบให้หน่อยจ้า บวบงูก็เอานะจ้าเอาหมดซุกบวบเลยค่ะ
ไม่จักบว บวบยังเนี่ย
บวบเยอะแยะค่ะ พุ่น
อุ้ยง่ายเกิน
บวบงูกินบ่ได้นะมันขึ้นสูงแล้ว
เดี๋ยวเรา
อันนี้บวบหอมกับบวบเหลี่ยมจ้ะ
ว่านแม่ปุ๋ยเห็นไปใส่
นี่อยู่มุมนี่หน่วยหนึ่ง เห็นอยู่เมื่อวาน
อันนี้มันคือหอยอุ้ยอันนี้แบบน้อย
อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ มันแก่แล้วค่ะ แต่แม่
หน่วยนี่ก็พอเลย
อันนี้มาบวบหอมนะ พอออมพอดี มีปลาก็ออมหน่วยนั่นก็ได้เด้นั่น หน่วยนั้นได้อยู่บ่หน่วยนั้น
คือการคันสิเอา ถ้ากินก็กินได้ซ้ำนี่แหละ
หมด
บวบพวงค่ะ นี่ซ้ำนี่ก็กินได้ค่ะ โอ้ย อันนี้บวบเหลี่ยม
น้อยโอเลียม อันนั้นหนูเลี้ยงไปเลี้ยงมามือนั้นมือนี้มาแล้วสิมามือใดก็บ่มามันก็เล่นนี่ดิหนูหน่วยนึง
อันนี้บวบอะไร
เลี้ยมนี่ล่ะพูดบางเสีย
บวบเหลี่ยม
ทำไมไม่ปลูกแตงโมอ่ะ
อ่ะ แตงโมมันดับแนวหมด
แตงโม
เอาอยู่ค่ะ
แล้วค่ะเอาไป
ไม่ กินรสอยู่อ่ะ
เอาว่ามันแก่แล้วลูก แก่อยู่
พอออมไหมคะ
เลิกกินบ่หมด
ออมเหรอคะ หรือยำเมนูอะไรคะ
ร้ายก็ออมเลย ออมกบใส่บักบู
ว้าย ทำไมดอกแคออกลูกเป็นบวบละเต่า มาดูสิ ต้นแคออกลูกเป็นนี่ เป็นบักบวบ
ไหน
นั่นไง เห็นไหม แคอะไรออกลูกเป็นบวบละเต่า
อ๋อ
หัวยังเดียวบ่ทันเห็นหรือ มันแก่แล้ว อันนี้เอาไว้เฮ็ดแนวแล้วเนี่ย มันแก่เกินจะกินได้ละ มันปากมือนะแม่นะ
ปากมือได้แบบนี้
ปลาดุกไง พ่อใหญ่ล้านใส่เบ็ดบ่ ปลาดุกบ้านเฮาหรือปลาดุก
จักแล้วไปสิหัว
บิ๊กอุ๋ยหรือปลาดุกอีหยัง
ปลาดุกใส่
แยกบ่ออกแล้ว เพราะว่าแบบว่า หน้าเฮาบ่ได้เลี้ยงก็จริง แต่ว่าคนอื่นเขาเลี้ยงเวลาน้ำมันรวดมามันก็มา
อ้อมใส่บวบ
จ้ะ ออมค่ะ เดี๋ยวไปออมใส่บักบวบเมื่อกี้นี้นะจ๊ะ
ช่วยหนูหน่อย
มันจื้นนะ มันจื้น
ตาตีน
โอ้ย ทำท่าคือนะเขา
เมือเฮาก็มีแนวกินเต็มไปหมดเลย บักหุ่งกินจนบ่อยากแล้วแม่นบ่ บ่ตำแม่นบ่ มันยังอยู่ อันเฮาเก็บเมือมื้อนั้นก็ยังอยู่ โอ้ เป็นตาแซ่บไหมคะ โอ้ ว้าว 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 แม่เสร็จแล้วเด้อแม่ มากินข้าว